สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโน้ตที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.เอราวัณนะคะสำหรับวันนี้นะคะโน้ตจะมาแนะนำระบบความบันเทิงภายใน Nissan Terra ใหม่ค่ะ
สำหรับการตกแต่งภายในห้องโดยสาร รุ่น VL แบบ Two Tone สีดำแดงเบอร์กันดี้หรือสีดำเบจ แบบภายในแบบ Two Tone สีดำแดงเบอร์กันดี้หรือสีดำเบจ ตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์แบบบุนุ่ม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ D-Shape มาตราวัดดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอขนาด 7 นิ้ว Nissan Connect พร้อมหน้าจอใหม่ขนาด 9 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สาย Bose Premium Audio System พร้อมลำโพง 8 ตำแหน่ง จอมอนิเตอร์ขนาด 11 นิ้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง TV Stick เปลี่ยนหน้าจอให้กลายเป็น Android TV ช่องเชื่อมต่อ USB มากถึง 5 จุด ติดตั้งกระจกแบบ Acoustic Glass จำนวน 3 จุด
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับระบบความบันเทิงภายในของ Nissan Terra ใหม่สำหรับคราวหน้านะคะโน้ตจะมาพูดเรื่องอะไรคอยติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ